So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยยี่สิบแปด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยยี่สิบแปด วันนี้ก็คือไบรท์หล่อออร่าสู้แสงแฟลชในงาน Burberry Street Seongsu ที่เกาหลีใต้ค่ะค่ะทุกคนหลังจากจบงานคอนเสิร์ต Side by Side ที่ไทเปแล้วนั้น น้องวินก็ได้เดินทางกลับไทยเพื่อมาถ่ายทำซีรีส์ต่อ ส่วนน้องไบรท์ก็ได้พาคุณแม่บินไปเที่ยวต่อที่ประเทศเกาหลีค่ะทุกคน น้องได้พาคุณแม่ใส่ชุดฮันบกของเกาหลีแล้วถ่ายรูปกันคือน่ารักมาก แล้วชุดฮันบกที่น้องใส่นั้นสีมันคล้ายๆกับชุดที่น้องเคยใส่ตอนไปถ่ายรายการโตแล้วเมื่อหลายปีก่อนเลยล่ะค่ะทุกคน คือไม่รู้ว่าน้องตั้งใจใส่ชุดสีเดิม หรือมันบังเอิญกันแน่นะคะ แต่พอเห็นน้องใส่แล้วก็ทำให้นึกถึงรายการโตแล้วเหมือนกันนะคะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะและนี่คือความน่ารักของเด็กผู้ชายคนนี้ไม่ว่าน้องจะไปทำงานที่ประเทศไหนๆน้องก็มักจะพาคุณแม่ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาด้วยเสมอเลยล่ะค่ะค่ะไปเกาหลีคราวนี้นอกจากน้องจะพาคุณแม่ไปเที่ยวแล้วไม่แน่ใจนะคะว่าน้องมีไปทำเพลงด้วยหรือเปล่า เพราะเห็นน้องได้ไปเจอกับเจพาร์คศิลปินเกาหลีด้วยค่ะคุณขาแต่ที่แน่ๆการไปเกาหลีคราวนี้น้องมีไปร่วมงานอีเวนต์ของ Burberry ในฐานะ brand ambassador นั่นเองค่ะทุกคนค่ะตอนแรกก็คือตื่นเต้นและลุ้นสุดๆว่าลูกเราจะมาในลุคแบบไหน อีกอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆเลยก็คือในงานนี้จะมีศิลปินดาราและเหล่าเซเลบริตี้ดังๆอีกมากมายเลยที่จะเข้าร่วมงานด้วย แล้วงานนี้เหมือนได้รวมลูกรักพระเจ้าไว้ในงานเดียวกันค่ะทุกคน เพราะมีทั้งน้องไบรท์ของเราและมีอีดงอุก มีอีจงซอก มีวอนอูเซเว่นทีน ดูสิคะมีแต่คนหล่อๆระดับลูกรักพระเจ้าทั้งนั้นเลยล่ะคะคุณค่ะ โดยเฉพาะอีดงอุกกับอีจงซอกเนี่ยพี่ชมชื่นชอบพวกเขามานานแล้วด้วย แล้วพอได้รู้ว่าพวกเขาได้ออกงานเดียวกับลูกชายของเรา พี่ชมก็เลยยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปจาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความหล่อความออร่าของน้องร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ ส่วนในงานนี้น้องไบรท์จะมาในลุคไหนและจะมีแฟนๆมารอให้กำลังใจน้องกันเยอะหรือเปล่านั้น ไปดูกันได้เลยนะคะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
โอ้ โห ลูกชายเราคือหล่อมาก น้องกับทีมคือเตรียมตัวมาดีสุดๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะจริงอะไรจริง คือยิ่งเป็นงานตอนกลางคืนแล้วใส่สีสันสดใสแบบนี้ยิ่งเด่นเป็นสง่าออร่าเจิดจรัส สมมง บี เอ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะแล้วทุกคนดูแสงแฟลชจากสื่อเกาหลีสิคะ แสงแฟลชคือรวมมากจริงๆ แต่น้องไบรท์ของเราก็คือสู้แสงแฟลชสุดๆ น้องไม่มีหลบแสงเลยแม้แต่นิดเดียว คือแต่ละช็อตน้องจิกกล้องแทบแตกกันเลยทีเดียว และรูปออกมาแต่ละรูปนี่มันพระเจ้าชัดๆ สีหน้าแววตาคือฆ่าได้ฆ่าบอกเลย ค่ะในงานนี้ลุคของอีดงอูกับอีจงซอกก็คือหล่อละลายไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะแล้วในงานนี้มี fan club ชาวเกาหลีมาให้กำลังใจน้องไบรท์กันเยอะมาก แล้วน้องก็น่ารักสุดๆ มีออกมายกมือสวัสดีและโบกมือทักทาย fan club อีกด้วย แล้ว fan club ต่างก็ส่งเสียงเรียกชื่อน้องกันดังลั่นงานกันเลยทีเดียว ทั้งเรียกชื่อทั้งบอกรักน้องเป็นภาษาเกาหลี แล้วน้องเองก็บอกรัก fan club กลับด้วยเช่นกัน และน้องก็มีทำมือบอกให้ fan club ลดเสียงลงด้วยนะคะ แต่ fan club ก็อดที่จะกรี๊ดไม่ได้อยู่ดี เพราะน้องหล่อขนาดนี้เป็นใครก็อดที่จะกรี๊ดไม่ได้ว่าไหมคะทุกคน
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want.
ค่ะในงานนี้น้องก็ได้ทักทายและถ่ายรูปร่วมกับดาราศิลปินท่านอื่นด้วยนะคะ แล้วน้องก็ได้พูดคุยทักทายกับคุณแดเนียลลี Creative Director ของ Burberry อย่างสนิทสนมด้วยค่ะทุกคน คือทุกครั้งที่เจอกันคุณแดเนียลลีจะเป็นกันเองกับน้องไบรท์ของเรามากๆเลยล่ะค่ะเลยทำให้น้องไม่เกรงและกล้าพูดคุยทักทายใกล้ชิดเขามากขึ้น ตอนนี้เห็นน้องเก่งขึ้นทั้งด้านภาษาในการสื่อสาร ทั้งการวางตัวกับผู้ใหญ่ ทั้งการเข้าสังคม คือเห็นแล้วเป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะ เพราะน้องเราก็เติบโตและก้าวไปในจุดที่สูงขึ้นอย่างมั่นคงและสวยงามจริงๆ โอ้ยเห็น บี เอ Burberry เขาใส่ชุดสีนี้ ก็ทำให้นึกถึง บี เอ Prada เหมือนกันนะคะ สีชุดคล้ายกันเชียว ค่ะ การออกงาน Burberry ของน้องไบรท์ในเกาหลีคราวนี้ สื่อเกาหลีลงข่าวน้องกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน รับรองน้องต้องเป็นที่รู้จักของคนเกาหลีเยอะแน่ๆ อืม ลูกเราก็เติบโตและไปไกลมากแล้วจริงๆ เห็นแล้วก็ดีใจกับน้องมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหล่อออร่าของน้องไบรท์ในงาน Burberry Street Seongsu ที่เกาหลีใต้มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ